อะไรเยอะอะ
อืม
มันสบายใจ
รู้สึก รู้สึกแบบสบายใจเนี่ยแหละเพราะว่า อุ้มว่าในแบบ ยิ่ง
มันก็ไม่ได้
ผมม้าด้วยนะ
หมาบาผม
ผมม้าหน้า
สวยไหมล่ะ
ม้า ด้วยนะคะ <chuckles>
หนูอยาก
มา
ฮัลโหล
ถาม
ว่า
มีอะไรที่ทำให้กันแล้วรู้สึกว่า อุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
แต่ณวันเนี้ยพอหลังจากที่เราสองคนแบบเจออะไรด้วย กันมาอะไรเงี้ย ใช่ป่ะ อุ้ม ไม่ใช่ว่าอุ้มดิแต่ละเราสองคนเลยดีกว่าแบบรู้สึกว่า
รู้สึกยังไงเหรอ ก็รู้สึกโชคดี
อยากทำอะไรก็ทำ
เรา อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็ ยังอยู่
เนี่ยมาอีกคนนึงละ ทาเน่
ใช่
ทาเน่อะไรวะ
ยังไงนะคะ
เนี่ย
อ้าวงั้นคุณจุดจุดจุด
<chuckles> คุณ
คุณจุดจุดจุดพูดเลยได้นะคะ
มา
ใครเคราะห์อะไร
หนูว่าทุกคนอาจจะยังเปิดไมค์ไม่เป็น หมาด้วยนะคะ <chuckles>
<laughs>
หนูอยากถาม
ฮัลโหล ว่า
มีอะไรที่ทำให้กันแล้วรู้สึกว่า อุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ <laughs>
<laughs> หมายถึงเราต้องตอบสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามทำให้
ใช่
ใช่ค่ะ
ของอุ้มอุ้มรู้สึกว่าสิ่งที่ มีนามาทำให้เราอุ้มรู้สึกว่าประทับใจเหรอ คือ ก็เคยพูดไปแล้วอะคือตอนที่อุ้มแบบแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยหรือรู้สึกแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ เพื่อนจะแบบทีมเรามากอะคือทุกคนพร้อมจะเป็นคนที่ไม่ดีแต่อุ้มดีเสมออะทุกคนเข้าใจอุ้มไหม <laughs> แบบ ไม่ ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> คือ เออเรา ดี100%อะ <laughs> ติดปีกนางฟ้าเลย
อืม
ได้ค่ะ โอเค
เพื่อนฉันเป็นคนดี <laughs> แบบนั้น โอเคมีนาล่ะ
ของหนูเหรอ ก็อาจจะเป็น ช่วยหาชุดเวลาออกงานให้ แล้วก็จองช่างแต่งหน้าทำผมให้ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ เกลียดการแบบ <tsk> เกลียดการออกงานที่แบบต้องมานั่งหาชุด ดีลช่างทำผมอะ แล้วถ้าเลือกได้อะ หนูก็จะเลือกที่จะไม่ไป ไม่ว่าคนจะบอกว่างานนี้ไปแล้วจะได้อะไร ควรจะไป แต่หนูจะ ฉันไม่ไป ฉันขี้เกียจแต่งตัวแต่ง หน้า แล้วไอ้อุ้มมันก็จะ
ทุกคนต้องขอบคุณหนูเลยนะคะ
หา
งานที่ทุกคนได้เจอล่าสุดทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นได้เพราะหนูนะคะ
<chuckles>
ทุกคนต้องขอบคุณอุ้มทวีพรพิงจำรัดไว้เยอะๆรู้ไว้ซะ ยังไงคุณจะไม่ได้เจอหน้าชี
นั่นแหละ อืม ก็คือหาชุดให้ แล้วก็คือแค่เอาตัวมาเฉยๆอะ แค่นั้นเลย
<laughs>
<laughs>
เป็นสไตลิสต์ส่วนตัว
เพราะถ้าให้หนูหาเองอะ หนูก็จะหาแบบมักง่ายอะ คือเอาจริงเปล่า คนอื่นเวลาเขาออกงานอะ เขาจะคิดกันล่วงหน้า แล้วเขาจะคิดแล้วนะว่า จะต้องใส่ชุดไหนที่เราจะจึ้งที่สุด ต้องแบบไม่ซ้ำใคร ต้องมีคิดว่าแบบแหวกไปจากครั้งก่อน แต่ของมีนารินาคือ ถ้าให้หาชุดเองนะคะ ทุกคนจะพูดว่า นี่มึงจะใส่ชุดนี้ไปออกงานจริงๆ <laughs> บางทีก็ต้องไปเปลี่ยนเอาข้างหน้า เพราะชุดมันแบบธรรมดาเกิน คนอื่นเขาก็แบบ
มันก็เกินไปไหม
อยากให้เปลี่ยนเออ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อุ้มมันก็เลยหาชุดให้ ประมาณนั้น แต่ถ้าสังเกตดูนะคะ ตอนปี 2023 ประกวดเสร็จแรกๆอะ หนูแต่งหน้าเองออกงานบ่อยมาก แบบหน้าซีดๆ เหมือนคนแทบจะไม่แต่งหน้า เพราะว่ารู้สึกว่าเปลืองตังค์จัง ทำไมฉันต้อง ฉันแต่งเองดีกว่า ถึงแม้ ฉันจะไม่มี skill แต่งหน้าเลย
แต่ง
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะ
โอเค
ประมาณ
ประมาณนั้น
คนสวยไงทำอะไรก็สวย <chuckles> อ่า
เอา <laughs>
เดี๋ยวคนนี้น่าจะเป็นหมัดเด็ดคุณ YK เนี่ย เขาเป็นสาววายเบอร์ต้นๆเลย
<chuckles> ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างเลยอะ
เดี๋ยวขอขั้น สลับอะไรนะ
เดี๋ยวสลับกับ inter fan กันได้นะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวสลับ inter fan ก่อน เอาเป็นคำถามนี้ก่อนละกันโอเค อุ้ม What is that thing that makes Mina only with you and not with others and the same question for Mina เขาถามว่า อุ้มอะไรคือสิ่งที่ทำให้มีนาเป็นแบบนี้แค่กับคนคนเดียว ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้กับคนอื่นอะหมายถึงว่าเป็น special สิ่งที่ทำให้เป็น special แค่เฉพาะคนคนเนี้ย แล้วก็นั่นแหละถามทั้งอุ้มถามทั้งมีนาเลย
โอ้อุ้มเหรออุ้มจะตอบอุ้มก็บอกว่าคืออุ้มอ่ะไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้เขาแบบต้องไม่เป็นแบบนี้กับคนอื่น แต่อุ้มอ่ะเป็นตัวของอุ้มเองแบบนี้ตั้งแต่ช่วงแรกที่เราเจอกันที่กองก็แค่เป็นตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออเรามีเคมีที่แบบคุยกันแล้วรู้เรื่อง
อืม
แบบไม่ต้องแบบออกมานั่งอธิบาย บางทีมองหน้าแล้วแบบ พยักหน้าโอเคเข้าใจแล้วว่าเราจะทำอะไรกันต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเก็ตกันเองอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละเป็นตัวของตัวเอง
เออ คำถามมันคืออะไรนะ
<chuckles>
ทำยังไงให้เขาเป็นแบบนี้แค่กับเรา อย่างเงี้ยเหรอ?
เออเออ
ตายแล้ว คำถาม <laughs>
<laughs>
ไม่ หมายถึงว่า
ใช่ไหม คุณเข้าใจถูกใช่ไหม
สิ่งที่ทำให้เฉพาะแค่คนคนเนี้ย
ทำไมเราถึงทำแบบนี้ให้กับแค่คนคนนี้คนเดียว
ประมาณนี้ คนคนนี้กันเอออะไรที่แบบคุณทำอะไร
สำหรับหนูมันก็ไม่ใช่ว่าแบบ โอ๊ย ฉันจะทำแบบนี้ให้เธอเพียงคนเดียวไม่เป็นกับใครอื่น มันก็ไม่ใช่อย่างงั้น แต่หมายถึงว่า
อ่าฮะ
หนูก็จะดีกับคนที่หนูสนิทมาก ๆ หนูก็จะเป็นประมาณเนี้ย นึกออกเปล่าแต่แค่แบบเราไม่ได้มีคนที่เราสนิทด้วยเยอะแยะ
เออ <chuckles>
อือหือ
มันก็จะมีแบบไม่กี่คนในชีวิต อะไรอย่างเงี้ย ที่สนิทมาก ๆ หนูก็จะเต็มที่แบบเนี้ยแหละ อืม
อืมเท่าที่ดูพี่ว่าเราสองคนอ่ะจะเป็นคนที่แบบเลือกคนที่รู้สึกว่าเราปลอดภัยอ่ะเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบรู้สึกปลอดภัยไม่ต้องแบบระวัง
หนูต้องรู้สึกว่า หนูต้องรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะเขาแบบเพียวจริงๆอะค่ะแบบว่า
อ่าฮะ
เขาต้องเป็นคนที่หนูรู้สึกว่าเขาจริงใจกับหนูจริงๆแบบไม่ใช่ว่ามันมีเรื่องเม็ดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือบางทีไม่เม็ดหรอก แต่ว่าอยู่แบบ มันก็จะมีคนที่แบบ
คุยกันไม่รู้เรื่องอะ
เป็นเพื่อนที่ดีนะแบบว่าเป็นเพื่อนที่ดี
เออ
แต่อยู่ด้วยเยอะ ๆ ชักรำคาญ แบบนึกออกเปล่า
<laughs> เข้าใจ
มันจะมีความแบบว่า
แบบอยู่ด้วยไม่ได้นานอะ
อีรุงตุงนังเยอะ
เออ
สิ่งแบบผู้หญิ๊งผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
เออ
เออ อยู่นาน ๆ ชักแบบ ชักหงุดหงิดยังไงไม่รู้แฮะ
เออ แบบ
โอเ
<laughs>
แบบ
ค
อะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
หนูจะไม่สามารถอยู่ด้วยได้นานๆจริงๆหนูจะรู้สึกแบบอยากจะเอาตัวเองไปขังไว้ในห้องน้ำสักครู่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
หายใจโล่งท้องแล้วเดี๋ยวออกมานั่งให้แบบ
เออ
ด้วยใหม่แต่กับเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันอะแบบ
อืม
แบบฝอยฝอยฝอยแล้วบางทีแบบบทจะเงียบก็แค่นั่งเงียบๆไป <chuckles> เดี๋ยวนึกอะไรได้ก็ไม่รู้ดิมันเป็นไปเองตามธรรมชาติ
อืม คือแบบสมมุติว่ามีสถานการณ์หน้างานอะไรเกิดขึ้นอะ เราค่อนข้างที่จะตัดสินใจเหมือนกันในทุก ๆ ครั้ง แล้วก็แบบ
<chuckles>
ไม่ต้องแบบ บิลด์ ให้อีกคนหนึ่งทำตาม เพราะมึงต้องเลือกทำเหมือนกูแน่นอน อย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
<chuckles>
คือมองตาแล้วโอเคไปอย่างนี้
มองตาแบบหัน
แบบมันเก็ตอะ
พยักหน้าทีหนึ่งแล้วเดินออกพร้อมกัน อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่แบบฮะอันนี้ทำอะไรฮะอะไรอะ
<chuckles> อะไรอะ <chuckles>
พยักทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นไง
อืมโอเค
ใช่แล้ว
อ่ะต่อไปสลับเป็นของ JYK กินผักปั่นบ้างนะคะ
ได้ค่ะกินผัก
อืมมา
มาเลยค่ะคุณ
ปั่นทำไม
JYK
โห
กินผักปั่นทำไมคะ อร่อยเหรอ?
ค่ะสวัสดีค่ะพี่คิดถึงนะคะ
คิดถึงใคร
คิดถึงเช่นกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ทำไมได้ยินเสียงพี่อุ้มแต่ว่าไม่มี
<chuckles>
account พี่อุ้มล่ะคะ
เพราะว่า
ใช้ดิ
อ๋ออยู่ด้วย
อย่า
เออ
กัน
มาแอ๊บค่ะ
อยู่ด้วยกัน
<laughs>
แอ๊บถามแหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเธอจะถามเกินคำถามแล้วเนี่ย
เออ ตายแล้ว
<laughs>
ทำไมต้องเม็ดกันขนาดนั้นล่ะคะ
เออ
ก็แปลกใจนิดหน่อยค่ะว่าได้ยินเสียงพี่อุ้มแต่เอ๊ะทำไมไม่เห็น account พี่อุ้มอะไรอย่างเงี้ย
สาบานว่าแปลกใจ
อยากจะให้พูดตอกย้ำให้ฉันหน่อย
เดี๋ยวตายฟรีนะคะ
พูดหน่อย
เออ
<chuckles>
อย่าสาบานนะคะ
ก็มีคำถามนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ มันก็ไม่ได้เป็นสาววายขนาดนั้นค่ะ
โอ้โฮ
ไอ้พวกออกตัวอย่างเงี้ย เข้าเส้นทุกคน
เออ
แต่จริงๆอ่ะ
น่ะ <chuckles>
<chuckles>
ค่ะ
ไม่มีอะไรโอเค
อะไร
อยากถามว่า ทั้งสองคนน่าจะเคยงอนกันใช่ไหมคะ
สำหรับหนูไม่เคย
อุ๊ย <chuckles> โอเคถ้างั้นอยากรู้ว่า
เคยเหรอ
งั้นถาม
หนูไม่เคย
ถามทั้งสองคนนั่นแหละว่า
ค่ะ
เวลาที่อีกคนนึงงอนน่ะอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าเขางอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเชื่อไหมว่าคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ของแอดมินเหมือนกัน <laughs> พี่จะถาม
จริงเหรอ
จริงพี่จะถามว่า
อะ
เคยมีเรื่องงอนกันบ้างไหมแบบให้ยกตัวอย่างอะไรเงี้ย
คืออ่ะอุ้มก่อนก็ได้ <chuckles> คืออุ้มอะไม่รู้สึกว่างอนนะแต่ตอนนั้นอะมันมีช่วงที่แบบ
เออ
มึงไม่ชอบตอบแชทกูอะแล้วก็รู้สึกแบบว่า
<chuckles> กูไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่ามึงงอน กูจะบอกให้ <laughs>
เออ ก็แบบคือกูโมโหอะแบบว่า
<chuckles>
เป็นห่าอะไรวะก็เล่นโทรศัพท์ตลอดแล้วมันจะมีแบบช่วงที่มันแบบเฮ้ยเนี่ยทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ให้กดเข้าปุ๊บแล้วกดออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกแบบมึงก็แค่ตอบอะเป็นไรไม่ได้แบบไม่ได้ทักไปทวงเงินด้วยแบบเจ้าหนี้มาแล้วจ้าโอนตังหน่อยหรืออะไรอะคือเรื่องบางเรื่องอะบางทีมันก็เป็นเรื่องสำคัญอะคือแบบตอบหน่อยโว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้
<laughs>
ถึงกับงอนกูจะไม่พูดกับมึงอีกต่อไปจบกันเราจบกัน
<chuckles> คำถามคืออะไรวะ คำถามคืออะไร
คำถามคือว่าเวลาที่เขางอนน่ะเราอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเขากำลังงอนอยู่
หนูไม่รู้นะเว้ย เอาจริงเปล่า หนูไม่รู้ จริง ๆ ก็มันมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนชอบทวิตว่าเราโกรธกันอะ หนูยังนั่งนึกในใจว่า
ไม่บางทีเขาสร้างสถานการณ์
กูโกรธกัน ตอนไหน
บางทีเขาสร้างสถานการณ์กันเอง
จริงนะคะ แต่ถ้าตัวหนูเองอะ หนูไม่เคยเป็นคนงอน อืม
ค่ะ
มีแต่พี่อุ้มงอนเหรอคะ
ไม่ได้ถึงกับงอนค่ะไม่พอใจ
อ๋อ
<laughs>
เพราะอะไรเราถึงแบบไม่พอใจล่ะคะแค่เขาไม่ตอบแชทเอง
ก็เรารู้สึกแบบ เราแบบ เฮ้ยเราหงุดหงิดแบบก็แค่ตอบว่ามึงไม่ต้องมาม
ก็
<chuckles>
องด้วยหางตาจะเอากรรไกรจิ้มตา
เราสำคัญน่ะเนาะใช่ไหมเราสำคัญน่ะเนาะเขาก็ต้องแบบเขาก็ต้อง
อะไรนะ
เออ
ตอบแชทเราอะ
เออเออ
โคตรเข้าทางแอปนี้เลยอะ
<chuckles>
YK <chuckles>
คุณสาว YK
ไม่ก็เอาก็พูดถึงว่าเออเราก็ต้องสำคัญประมาณหนึ่งนั่นแหละที่เขาจะต้องตอบเป็นคนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles>
<laughs>
เราจะอยู่ไรได้ไหม
ชอบมาก
เดี๋ยวนี้เป็นคนตอบแชตเร็วมากค่ะ
<chuckles> ไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะเดี๋ยวสาววายตอบกันเอง
โอ้โฮ แต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องยอมชี เพราะชีตอบเร็วมากจริงๆ
<laughs>
คือบางทีส่งไปปุ๊บอ้าว
นี่
อ่านเลยงง <chuckles>
เขาก็ปรับตัวไงเนาะ
เออ
ไม่ค่ะว่าง
อืม
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
อาคราวนี้ สรุปก็คือไม่รู้ว่าอีกคนงอนรู้ก็ต่อเมื่อเขาบอกว่างอนใช่ไหมคะ
คือหนูเพิ่งรู้ตอนเนี้ยเอาจริงเปล่า
ฮัลโหล
<laughs>
หนูเพิ่งรู้ตอนเนี้ย <laughs>
<chuckles> โอเคแล้วคราวเนี้ยถ้าสมมติถ้าอย่างนั้นน่ะแล้วเวลาที่แบบเขางอนอย่างเงี้ยเรามีวิธีง้อยังไงเหรอ
ก็ไม่มี <laughs>
ไม่ เคยมีใครง้อ กัน เลยค่ะ ไม่เคยมีการง้อกันเกิดขึ้น
เออ
คือ ไม่เคยมีสถานการณ์ง้อกันค่ะ อยู่ดี ๆ มันก็ปกติเอง
เออ <laughs> เราอยู่กันนิ่งๆไป
อ๋อก็แบบ
คือเอาง่ายๆอ่ะ เราสองคนมันทะเลาะกันไม่ได้หรอก มันไม่มีใครแล้ว มันอยู่กันแค่เนี้ย <laughs> ถ้าสมมติเราทะเลาะกันอ่ะ มันจบเลยนะ <chuckles> นึกออกไหม เฮ้ย ไอ้นี่ทุเรศเอาเล็บตีนขึ้นมาตัดบนโต๊ะ <chuckles>
ไม่แบบเราอยู่กันด้วยความเข้าใจไงคะ
เพราะเราไม่มีใครแล้วค่ะ เราเหลือกันอยู่แค่นี้
เพราะว่า
<chuckles>
เหมือนใช่ก็คือแบบอยู่กันด้วยความเข้าใจอะไรอย่างงี้ไงแบบเออคู่สร้างคู่สมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคถ้าไม่ฟังจะถามทำไมล่ะถ้างั้นน่ะ
<chuckles>
เจ๊คนนี้เหมือนมีคำ
ฟังฟัง
ตอบอยู่ในใจมาแล้ว แค่มาหลอกให้เราพูด
เอาไหนกระดาษทิชชู่
เจ๊คนนี้มีคำตอบในใจแล้วมาหลอกให้เราพูด
เออ
<chuckles> เป็นคำถามที่อยากรู้จริงๆค่ะว่าเอ๊ะเขาเวลาเขางอนกันเขาแบบเขาง้อกันยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันเดี๋ยวมันก็ปกติเอง แต่เราไม่ได้แบบโกรธกัน มันไม่เกิดขึ้นหรอกไอ้โกรธแบบนั้น เพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเราคงไม่ได้ทำเลวใส่กันถึงขั้นแบบจะต้องโกรธกันไปเลยนึกออกเปล่า อย่างมากมันก็เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เรื่อง
แต่พี่มีนไม่เคยงอนจริงๆเหรอคะ
ไม่เคย ไม่เคยงอนใครเลย
แน่ใจนะคะ
ทำไมอะ มีตอนไหนเหรอ ทำไมรู้ดีกว่าตัว
มันเหมือนมัน
เออ
กูอีก
จำมันคุ้นๆน่ะค่ะมัน
แน่ใจนะคะ
<laughs> ใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย
คุ้นๆน่ะอาจจะต้องให้สาววายช่วยแบบ ช่วยอันนี้แล้วล่ะ
นี่พี่ ไม่เคยจริงๆ เชื่อพี่ได้ พี่แช่ว่านมา
<chuckles> แรงมากเลยนะคะ
แชร์ว่านพัทลุง
เจ้าอุ๋งอ้าวไม่ใช่ <chuckles>
เกลียดอ่ะ
สำลัก
โอเคค่ะ
แชร์ว่านพัทลุงสุด
ทำไมนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
แต่เหมือน จำได้ว่าเหมือนแบบเหมือนเคยมีอยู่ค่ะแต่ว่าต้องอาจจะต้องให้สาววายช่วย
เอ้านึกไม่ออกจริงนะเนี่ยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
<chuckles>
เรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไรวะ
เออจำไม่ได้
มันเหมือนมันคุ้นๆน่ะค่ะแต่นึกไม่ออก แต่ว่าน่าจะเคย
เร็วๆก็พูดมาสิ
ก็มันนึกไม่ออก
อ่ะสาววาย
ตายแล้ว
จริงๆนึกไม่ออกจริงๆค่ะ
สาว วายคนนี้จะช่วยหรือเปล่า
ๆให้สาววายทำงานเหรอ
สาววายนึกไม่ออกค่ะอาจจะต้องให้สาววายคนอื่นมาช่วยนะคะ
ก็ได้ค่ะใครแน่จริงก็ขึ้นมาพูดเลย
แต่จำได้ว่าพี่มีนเคยงอนค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ็งจำได้ปะ
<chuckles>
จำไม่ได้
เออ ตอนไหนอ่ะ เร็วๆก็พูดมา
อ๋อนี่ JYK สาววายมากอุ้ย
สาววายจริง
ก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่ก็คิดถึงนะคะ
ได้ไว้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ค่ะจะไปเจอแน่นอนเลยค่ะ
โอเค
ได้เลย
เอางั้นคนต่อไปก่อนคุณอุ๊ยใช่คนสวยๆคนนั้นไหมน้องกรณ์
ใครอะ
คนที่น้องอุ้มไปเม้นต์อ่ะใช่ปะคนนี้ปะ
ตอนไหนอะ ใครวะ
เข้า
เนี่ย GORN อ่ะ
เอาเขาร้องไห้แล้วอะทำไมถึงรู้ว่าเขาสวยอะเคยเจอตัวจริงเขาเหรอ
เขาเล่นแท็กกันแล้วฉันก็ไปส่องของชาวบ้าน
เห็นในรูป
หรอคะอืม
อ้าว
อ่ะ
เขาไม่พูดด้วย
เขา
คิวคิว
ยัง
เพราะว่า
เขายังไม่ได้เปิดไมค์
อ่าเปิดไมค์เลยเพราะว่าตามคิว
มาค่ะน้องกรณ์
กรปะ
ไม่รู้อะเรียกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
กรวิภาอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหล ว่ามาจ้า
อ๋ออยากรู้ว่าถามทั้งคู่เลยนะคะอยากรู้ว่ามีนเวฟเคยหยุดดูคลิปที่แฟนคลับตัด
โอ้โ
โอ้โ
บ้างไหมคะ
ห
ฮ
แล้วก็รู้สึกยังไงตอนดูคะ
ทำไมมองเราเป็นคนเลวทรามขนาดนั้นเลยไม่เคยหยุดดู
เออ <chuckles> หยุดดูตลอดค่ะ
ดูสิคะ
ดูตลอด
ไม่ใช่หนูถามว่ารู้สึกยังไงตอนดูค่ะ
อ๋อ
เอาเป็นคลิปแนวไหนอะมันมีหลายแบบนะ
เออ
รู้สึกยังไงเวลาดูคลิปที่แฟนคลับตัดเหรอ
ต้องบอกก่อน คลิปแนวใด
เอาลองเอาแบบที่ผ่านๆแบบเห็นบ่อยๆค่ะ
ก็ คือนี่ชอบนะให้แฟนคลับแบบตัดคลิปเราแล้วลงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าแบบเลื่อนไปแล้วเห็นเป็นหน้าเราอะเราหยุดดูทุกคลิปอยู่แล้วอะทุกอันที่แบบแฟนคลับทำอะ
ใช่
คือบางคนก็ทำแบบ ตัดต่อเก่งมากอะตัดต่อกันเก่งมากแล้วแบบทำเหมือน
ใช่
แบบเหมือนเป็นหนังสั้นอะ
ใช่
บางคนก็คือแบบทำ
พวกหนังสั้นอะ อุ้มหยุดดูตลอดนะ ดูตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะ แบบที่ทำ ที่ผ่าน ๆ มา แล้วก็รู้สึกดีด้วย รู้สึก เออเก่งกันจัง
เคยฮอปไหม ฮอป
<laughs>
ดูแล้วแบบฮอปเองอ่ะ
อะไรนะ ไม่
<chuckles> แล้วรู้สึกว่าเก่งอะ
<laughs>
มันเหมือนแบบ มันเหมือนหนังแล้วอะ มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยที่เห็นตัวเองอยู่ในนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือบางคนน่ะเขาก็ไม่ได้ตัดเก่งนะแต่แบบเขาก็แบบพยายามแล้วคือลงคลิปวันหนึ่งแบบ3 4 5คลิปแบบทุกวันแบบคือแบบ
ใช่
คือรู้ว่าแบบตั้งใจอะ คือเรายังไม่เคยตัดคลิปตัวเองเยอะขนาดนั้นเลยอะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆ
ใช่ค่ะดีใจมาก
จริง
ทำเยอะ ๆ นะ ชอบ
เอาแล้วผู้กำ กับเม่นเตรียมแล้ว
<chuckles>
จริงแต่หยุดดูทุกอันจริงๆถ้าเห็นแบบเลื่อนไปอย่างเงี้ย
ใช่
จะรู้เลยว่าคือเลื่อนไปเห็นคลิปมันก็รู้แล้วว่าอันนี้คือแบบแฟนคลับทำอะ
เออ
แต่ว่าแต่ละคลิปที่ตัดอะไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะพี่เคยลองแล้วมันยากมากเลย
ใช่มันดูแบบ
โอ้โห
พี่ก็เลยไม่ทำ
ยิ่งใหญ่มากอะ
มันยากหนูตัดคลิปลง
ดูแบบ
TikTok ตัวเองหนูยังทำไม่เป็นเลยแค่ทำเป็นแค่เอาคลิปมาต่อกันแค่นั้นอะ
น้องมีคันจมูกมากเลยอะ
เกาสิ
คืออยากเอานี้ออกแล้วอะ มันคันอะอยากเกาอะ
<chuckles>
หมอเขาให้เอาออกประมาณไหนอะคะน้องอุ้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อะค่ะ
อ๋อเป็นไหมคือมันเป็นแบบตัดไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ค่ะเพราะอุ้มมีตัดไหมข้างในด้วยเพราะว่าคลินิกอุ้มไม่ได้ใช้ไหมละลาย
เออทุกคนหนูจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนคือหนูอะตัดไหมมา ตั้งแต่วันที่10แล้วใช่ปะ แล้วหนูตัดไหมข้างหน้าเรียบร้อยแล้วแต่ข้างในรูจมูกหมอบอกว่ามันจะมีไหมละลายอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวมันจะละลายไปเองซึ่งหนูก็ไม่รู้หรอกที่เขาพูดว่าไหมละลายอะอยู่ตรงไหนฉันก็ไม่รู้ฉันก็เมื่อคืนเข้าห้องน้ำอยากแคะขี้มูกมานานแล้วกูไม่ได้แคะขี้มูกมาเป็น10วันทำไงดีไปยืนหน้ากระจกค่ะเอา cotton bud ไป
อืม
แยงเข้าไปเห็นแล้วอะไรไม่รู้ขาวๆแบบคิดว่าขี้มูก งัดออกมาดึงๆๆๆเฮ้ยทำไมมันไม่ออกวะเลยเอา cotton bud 2อันค่ะเข้าแยงเข้าไปแล้วหนีบเหมือนตะเกียบอะแบบจะดึงมันออกมาให้ได้แบบกูเอามึงออกมาแน่ให้ตายเถอะดึงยังไงก็ไม่ออกสักพักหนึ่ง เฮ้ย ทำไมขี้มูกกูเป็นเส้นเล็กๆวะ แล้วกูแบบตกใจมากแบบเหี้ยไหม แล้วคือแบบไปดึงมันพยายามจะเอามันออกแบบตกใจมากแล้วแบบตายห่าแล้วรีบเดินออกมากินยาแก้อักเสบเลยอะ <laughs>
กลัวกลัว หัวหลกไปแล้ว
แบบขี้มูกอะไรวะแม่งเป็นเส้นเล็กๆแล้วแบบเพิ่งมาเก็ตว่ามันคือไหมละลายนี่หว่า นั่นแหละค่ะ
แต่มันไม่เป็นอะไรใช่ปะ
ไม่เป็นหนูก็กินรีบกินยาแก้อักเสบเลยอะกินเองอะไม่ต้องมีใครบอก <chuckles>
<chuckles> อ๋อ โอเค